สวัสดีค่ะ
พวกเรา
BNK48 ค่ะ
ค่ะ นิวค่ะ
ป๊อปเป้อค่ะ
นายค่ะ
รตาค่ะ
แพนเค้กค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะมันเป็นแบบว่าสิ่งที่แบบแฟนคลับมอบให้เราแบบจากใจจริง แล้วก็เป็นแบบน้ำพักน้ำแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็รู้สึกปลื้มแล้วก็ภูมิใจในตัวแฟนคลับมากๆ แล้วก็หนูจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะคะ
ครั้งแรกเลยค่ะ ก็กดดันแล้วก็ตื่นเต้นมากกว่าค่ะ จริงๆก็แบบว่าไม่ได้คาดหวังอะไร แต่สุดท้ายมันก็ แอบคาดหวังนิดนึงค่ะ แต่ว่าในเมื่อผลมันมาแบบว่าได้แบบนี้แล้ว เราก็ต้องทำอันดับที่เราได้ให้มันดีที่สุดอะค่ะ
ใช่ค่ะครั้งแรกก็อย่างที่น้องแพนบอกว่าแบบตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังค่ะ แต่ว่าเหมือนพอแบบว่ามันมีผลด่วน1ผลด่วน2ใช่ไหมคะมันก็มีความลุ้นอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้อันดับที่ได้ก็ถือว่าเกินคาดค่ะใช่
ค่ะก็รู้สึกอยากจะขอบคุณแฟนคลับค่ะ ที่เขาแบบว่าร่วมส่งใจให้เราแล้วก็แบบว่าเป็นกำลังใจให้เราค่ะ หนูก็รู้สึกว่าในเมื่อเขาสู้เพื่อเราขนาดนี้นะคะ เราก็เลยอยากจะทำให้เขารู้สึกภูมิใจที่ส่งเรามาถึงตรงนี้ได้ค่ะ
เหมือนน้องนิวกับน้องลาตาเลยค่ะ ก็เป็นครั้งที่ 3 แล้ว บอกตรงๆว่าก็ลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ลง แล้วก็รู้สึกว่ากดดันเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนปีนี้รู้สึกว่าค่อนข้างได้รับแรงกดดันเยอะเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ดีใจที่เราได้รับตำแหน่งนี้มา เพราะว่าแฟนคลับก็คอย support เราตลอดมาค่ะ ถ้าส่วนตัวของหนูแล้วหนูคิดว่ามันเป็นเรื่องของการได้รับโอกาสมากกว่า ก็คือต่อให้เราจะอยู่ตรงไหนก็ตาม แต่ว่าถ้าเราได้ติดใน1ใน 48 หนูว่ามันก็คือพื้นที่ส่วนหนึ่งที่แฟนคลับได้ส่งให้เราได้มาอยู่ตรงนี้ หนูรู้สึกว่าการที่เขา support เราก็คือการที่เขาให้โอกาสกับเราแล้วเราก็จะได้อยู่ใน MV หรือว่าในส่วนหนึ่งของเพลงนั้น
แล้วก็นอกจากโอกาสแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการแบบผลของการทำงานที่ผ่านมาด้วยว่าแบบปีที่แล้วเราเป็นยังไงบ้างทำให้แบบปีนี้เราได้อันดับนี้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบมีความแบบนั้นอยู่นิดเล็กน้อยนอกจากสิ่งที่แฟนคลับแบบว่าตั้งใจทำให้เราแล้ว มันก็เหมือนเป็นการวัดแบบว่าผลงานของเราด้วยว่าแบบเราที่ผ่านมาเราทำดีมากแค่ไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็ถ้าสำหรับหนูนะคะ อย่างงาน General Election ครั้งก่อนที่ผ่านมาเนี่ยหนูก็รู้สึกว่าเราอาจจะยังได้อันดับที่ยังไม่สมหวังเท่าไหร่ ในครั้งนี้หนูก็เลยรู้สึกว่าเราสามารถคาดหวังได้ แล้วก็เราสามารถคาดหวังโอกาสที่เราจะเป็นได้ แต่ว่าในเมื่อผลมันออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ หนูก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยแบบแฟนๆเขาก็ตั้งใจมอบสิ่งดีๆให้กับเรา เราก็แค่ทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด
เป็นงานที่แบบว่าแฟนคลับได้มีส่วนร่วมในการร่วมกิจกรรมของพวกเราด้วยใช่ไหมก็จะแบบ มีความลุ้นตื่นเต้นกันทั้งสองฝ่ายเลยก็รู้สึกว่าเป็นงานที่สำคัญมากๆเลยค่ะ อย่างที่พี่ๆพูดไปมันเป็นแบบโอกาสสำคัญที่แบบเราจะได้ทำในสิ่งที่แบบปกติเราอาจจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้ก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ
โดยปกติแล้วทางผู้ใหญ่เขาจะเป็นคนเลือกเซมบัตสึใช่ไหมคะ แต่ว่าในครั้งนี้จะเป็นแฟนคลับที่เลือกเซมบัตสึค่ะ เหมือนเราร่วมด้วยช่วยกันผลักดัน member ของที่ตัวเองชอบเนี่ยให้ส่งไปถึงตรงนั้นให้ได้ ก็คือเหมือนเปิดโอกาสให้เราด้วย
さよならท้องทะเลสีครามวิบระยับตาและเผามันกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา さよならคุโรโอรุมอบใจไปให้เธอเพียงใด แต่เธอคงไม่รับรู้สักนิดเลยหากเธอยังคงรออย่างเงาเงาฤดูร้อนแก่เราทำไม